สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ และข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า สรุปล่าสุด บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ค่าอะไรบ้าง กดเป็นเงินสดได้ เช็คที่นี่ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างในเดือนพฤศจิกายน ล่าสุดกรมบัญชีกลางได้ออกมาอัปเดตข้อมูลสำหรับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ถือบัตรคนจน โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปได้ดังนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาท วงเล็บ รอบเดือนตุลาคมถึงธันวาคม หกห้า สี่ เงินช่วยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือน วงเล็บ ตามที่จ่ายจริง สำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าในเดือนตุลาคม หกห้า ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท โอนเข้าบัตรวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า กดเป็นเงินสดได้ ห้า เงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ตามที่จ่ายจริง สำหรับบ้านที่ใช้น้ำประปาในเดือนตุลาคม หกห้า ไม่เกินเกณฑ์ สามร้อยสิบห้า บาท โอนเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า กดเป็นเงินสดได้ หก เงินพิเศษผู้พิการ สองร้อย บาท โอนเข้าบัตรวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า กดเป็นเงินสดได้ เจ็ด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นร้านค้าเล็กๆ หาบเร่แผงลอย ที่เข้าร่วมโครงการปตท.จะได้ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม พี ที ที หรือปตท.พิเศษอีก หนึ่งร้อย บาท ที่ร้านจำหน่ายที่ร่วมโครงการของปตท.ทั้งนี้หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หรือที่กรมบัญชีกลางโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ
ข่าวดีมาอีกแล้ว เตรียมรับของขวัญปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งคนละครึ่งช็อปช่วยชาติกันได้เลย ภายหลังที่ทางรัฐบาลได้มีการหารือถึงมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนตามมติของที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยได้มีการมอบหมายให้ทุกหน่วยงานจัดทำมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีหลากหลายโครงการที่ได้ถูกนำกลับมาเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยในช่วงปีใหม่นี้ โดยที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติงบปี หกหก งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน สามร้อยสองจุดห้า ล้านบาท โดยให้กรมธุรกิจพลังงาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นวงเงิน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม จากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านราย ทั้งนี้ที่ประชุมกบง.มีมติเห็นชอบ การทบทวนการกำหนดราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือ แอล พี จี โดยให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น แอล พี จี ที่ สิบเก้าจุดเก้าแปดสามสาม บาทต่อกิโลกรัม ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้ราคาขายปลีก แอล พี จี อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการดำเนินการปรับราคาก๊าซ แอล พี จี ในครั้งนี้จะช่วยลดผลกระทบค่าครองชีพของประชาชน แต่จะทำให้กองทุนน้ำมันมีภาระเพิ่มขึ้น และเกิดปัญหาการลักลอบจำหน่าย แอล พี จี ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลคได้มีหนังสือประทับตา เรื่องการดำเนินการโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยสิบหก ให้แก่ประชาชน โดยระบุข้อความว่า ด้วยในคราวประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทุกส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐ เร่งพิจารณาแผนงาน โครงการในความรับผิดชอบ ที่สมควรดำเนินการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยสิบหก ให้แก่ประชาชน โดยแผนงานโครงการดังกล่าวต้องสามารถดำเนินการให้มีผลในทางปฏิบัติต่อส่วนรวมได้ทันในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างแท้จริง ไม่ขัดต่อกฎหมายและประกาศเตือนของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย เช่นโครงการคนละครึ่ง หรือคนละครึ่งเฟสหก โครงการเราเที่ยวด้วยกัน ทั้งนี้ให้ทุกส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานของรัฐนำแผนงาน โครงการดังกล่าว เสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยเร็ว ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อพิจารณาความเหมาะสมและสอดคล้องในภาพรวมก่อน ก่อนหน้านี้นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.รับทราบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี หกห้า โดยจะนำแพ็กเกจเดิมกลับมาเสนอที่ประชุมครม.เห็นชอบได้ประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสหกและช็อปช่วยชาติ เพื่อกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคและเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งกระทรวงการคลังจะใช้แหล่งเงินจากงบประมาณที่มาจากงบกลางส่วนหนึ่งและเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างเตรียมแพ็กเกจขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกับหลายหน่วยงาน ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงการคลังเตรียมเสนอมาตรการรักษาระดับการบริโภคซึ่งต้องพิจารณาหลายปัจจัยด้านการบริโภคโดยยอมรับว่าต้องนำโครงการช็อปดีมีคืนกลับมาในช่วงต้นปี หกหก เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายในต้นปีหน้านายกุลิศสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่ากระทรวงอยู่ระหว่างเตรียมมาตรการช่วยเหลือด้านพลังงานให้กับประชาชนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่โดยต้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีการเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.เบื้องต้นคาดว่าจะยังคงใช้มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟรายย่อยขนาด สามร้อย ถึง ห้าร้อย หน่วยซึ่งมี สิบเจ็ด ล้านคนทั่วประเทศและจะมีการขยายมาตรการใหม่เพิ่มด้วยในส่วนของอัตราค่าไฟฟ้าคาดว่าจะมีการตรึงอัตราค่าไฟฟ้า สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยไปจนถึงไตรมาสสองของปี หกหก หรือในช่วงของการคำนวณค่า เอฟ ที งวดแรกของปี หกหก ระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายน โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ความคืบหน้าล่าสุด บัตรคนจนประกาศผลครั้งสุดท้าย หากไม่ผ่านรีบแก้ไขภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายนก่อนเสียสิทธิ์ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุด นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าการเปิดรับลงทะเบียน โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกห้า วงเล็บ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ตั้งแต่ ห้า กันยายน ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา สิบห้า นาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย แบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ เก้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ราย และการลงทะเบียนผ่านทางหน่วยงาน รับลงทะเบียน สิบสองล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สำหรับวันนี้ประกาศผลการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบที่ เจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนข้างต้นนั้นเป็นเพียงจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลวงเล็บผู้ลงทะเบียนแต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ วงเล็บเกณฑ์บุคคล หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัว วงเล็บ ในกรณีที่มีคู่สมรสหรือบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติ และผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ประชาชนที่ต้องการได้รับสวัสดิการภายใต้โครงการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว หรือยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคน โดยสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั่วประเทศ ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานได้แก่ สาขาของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน สำนักงานการคลังจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สังกัดกรมบัญชีกลาง ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ ภายใต้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพทั้ง ห้าสิบ เขต ศาลาว่าการเมืองพัทยา เมืองพัทยา นอกจากนี้ยังสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว และมีสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต โดยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ เช่น จำนวนบุตรที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ เป็นต้น ให้ติดต่อแก้ไข หากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้แล้วเท่านั้น และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า